สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆ เพื่อนๆ ชาวเฟซบุ๊กทุกคนเด้อจ้า แม่ๆ จ้า มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ถึงหนุ่มน้อยน่ารักของเฮาเด้อจ้า ซึ่งมีชื่อว่าน้องบาสนั่นเองเด้อจ้า เป็นหนึ่งในหนุ่มบาร์โฮสของฟินคลับเด้อจ้า ได้มาส่งกาแฟให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น่ารักมากเลยแม่ๆ เป็นโมเมนต์หวานๆ น่ารักน่ารัก แม่แอบเชียร์ให้เป็นคู่จริงอยู่เด้อจ้า ไปรับชมคลิปได้เลยเด้อจ้า
เฮ้ย ยังไงนี่
เอากาแฟมาส่งครับ
ซื้อกาแฟมาส่งเหรอ ป๊าด วันนี้ผู้ชายซื้อกาแฟมาส่งพี่น้องทำไงดี จะทำยังไงดี เขินจัง ขอบคุณนะพี่
ครับ
ครับ พี่น้อง กาแฟ มีคนมาส่งกาแฟที่หน้าโตเกียวมิวสิค ยังไงนะ บ๊ายบาย
เป็นจั่งใดบ้างจ้าแม่ๆ จบไปแล้ว แม่เขินแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไผบ่เขินแต่แม่เขินละเด้อจ้า แถมน้องบาสได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำเด้อจ้า ถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กาแฟหวานจังครับ ว่าซั่น แม่ๆ เอ้ย แล้วก็โพสต์รูปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลง แฟนคลับแห่ไปกดไลค์กดหัวใจ แสดงว่ามีหลายคนแอบเชียร์อยู่คือกันแม่นบ่จ้า ส่วนแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฮักไผแม่ก็ฮักนำเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นหญิงเป็นชายได้หมดแม่บ่ติด ขอแต่แค่เป็นคนดีส่ำนั้นพอจ้า ส่วนน้องบาสก็บ่ใช่ย่อยเด้อจ้า มีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วย แล้วก็ขี่เบนซ์พร้อมเด้อจ้าแม่ๆ เป็นทั้งบาร์โฮสอยู่ฟินคลับเด้อจ้า น้องบาสเบอร์ 73 อยู่ฟินคลับ แม่ๆ ไปให้กำลังใจน้องได้เด้อจ้า อยู่ฟินคลับ น้องอัธยาศัยดี น่ารักเด้อจ้า แม่ๆ เขินกันบ่จ้า เห็นคลิปแล้ว แม่ๆ มีความคิดเห็นจั่งใด ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยเด้อจ้า กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาแม่ๆ ไปก่อน เดี๋ยวมีเรื่องราวมาอัปเดตกันเรื่อยๆ เด้อจ้า ฝากกดไลค์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ